การผ่อนคลายกิจการกิจกรรมให้นั่งรับประทานอาหารที่ร้านได้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมายังไม่รวมถึงการอนุญาตหรือว่าผ่อนคลายให้รับประทานให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้นะคะแต่ว่ามีหลายพื้นที่เหมือนกันที่ละเมิดคำสั่งข้อนี้นะคะอย่างที่เชียงใหม่ค่ะมีสถานประกอบการไปเปิดให้นั่งดื่มกินในร้านฝ่าฝืนคณะกรรมการโรคติดต่อก็ถูกดำเนินคดีไปค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับตำรวจภูธรแม่ปิงตรวจสอบสถานประกอบการริมสถานีรถไฟตำบลวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่หลังจากได้รับแจ้งนะคะว่ามีการเปิดให้บริการมีลูกค้าไปใช้บริการในร้านและมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านด้วยเจ้าหน้าที่จับผู้ประกอบการหนึ่งคนผู้ใช้บริการอีกเก้าคนในข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนค่ะ ที่แม่ฮ่องสอนหลังจากพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจนต้องประกาศปิดหมู่บ้านรวมแปดหมู่บ้านห้ามคนเข้าออกชุมชน ล่าสุดเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆต้องเร่งตรวจคัดกรองเชิงรุกเพื่อค้นหาผู้ป่วยและนำถุงยังชีพอุปกรณ์การแพทย์ไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ต้องกักตัวอยู่ในบ้านพักค่ะ ขณะที่สาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยข้อมูลผู้ติดเชื้อในอำเภอสบเมยเมื่อวานนี้ ระบุว่าพบผู้ติดเชื้อยืนยันเพิ่มหนึ่งคนแต่ว่านายพงษ์พิพัฒน์มีเบญจมาศอาสาสมัครสุขภาพประชาชนลุ่มน้ำสารวินก็ได้โพสต์ภาพและข้อความระบุนะคะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ชุมชนชายแดนอำเภอสบเมยยังน่าห่วงค่ะบางชุมชนพบว่าการตรวจด้วย Rapid Antigen Test มีผลเป็นบวกเกินกว่าร้อยคนแล้วและยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ไปดูที่ลำปางนะคะมีประชาชนไปรอรับบัตรคิวฉีดวัคซีนที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครลำปางตั้งแต่ก่อนหกโมงเช้ากลุ่มเป้าหมายก็มีทั้งผู้สูงอายุผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังไปจนถึงประชาชนอายุหกสิบปีขึ้นไปที่สามารถ walk in ฉีดได้โดยไม่ต้องลงทะเบียนนะคะก็จะได้สูตรไข้ค่ะซีโนแวคหนึ่งเข็มแอสตราเซเนกา เป็นเข็มที่สอง นอกจากนี้ยังมีชาวอำเภอเมืองลำปางหลายคนค่ะจองฉีดวัคซีนซีโนฟาร์มขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางก็เข้ารับวัคซีนในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ